สวัสดีครับ ผม Plant3Dtutor ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูในเรื่องของการ add flange อย่าง slip on มาใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูสักตัวอย่างง่ายๆนะครับ อาทิเช่นเมื่อผมใส่ strainer ลงไปนะครับ แล้วก็ผมปรับขนาดระยะนะครับ เพื่อที่จะใส่ strainer ครับ ทีนี้ในส่วนของ flange ที่เรียกมาใช้เนี่ยนะครับ ในส่วนของสเปคที่ผมใช้คือ 450 ดันมีแต่ weld neck อย่างเดียวนะครับ ซึ่งจริงแล้วโปรเจกต์นี้ผมอาจจะต้องการใช้ slip on นะครับ ทีนี้ผมก็ต้อง add slip on ลงไปอยู่ใน piping spec ที่นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกัน อันดับแรกนะครับก็ปิดโปรเจกต์ไปก่อนนะครับ close นะครับ ผมเซฟโปรเจกต์ไว้นะครับ จากนั้นผมก็มาดูที่ Piping Spec นะครับ แล้วก็เข้าไปเปิด Piping Spec นะครับ พอดี Piping Spec ที่เปิดเนี่ยก็จะเปิดอยู่ในโปรเจกต์นะครับ ก็คือโปรเจกต์ที่เราทำไว้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ Spec Sheet นะครับ แล้วก็เลือกสเปคที่เราใช้งานอยู่ณปัจจุบันของผมก็จะเป็น CS 150 หลังจากเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้มาดูที่สเปคนะครับตัว flange นะครับ ปรากฏว่าก็จะมีตัว flange socket weld นะครับกับ flange weld neck อยู่นะครับ ซึ่งจะใช้ตัว socket weld เนี่ยก็ใช้ครึ่งนิ้ว 2 นิ้ว ส่วน flange ในส่วนของ weld neck ใช้ตั้งแต่ 3 นิ้วถึง 24 นิ้วนะครับ ทีนี้ผมจะ add slip on เข้าไปนะครับ วิธีการนะครับก็เปลี่ยน catalog ก่อนนะครับ ให้เป็น pipe and fitting catalog จากนั้นนะครับก็มาเลือกในส่วนของ part category นะครับเป็น flange ทีนี้ flange นะครับ ผมก็ย่อหน้านี้ขึ้นไปก่อนนะครับ ในส่วนของ flange size นะครับ flange ที่ใช้นะครับ ขนาด flange ที่ใช้ 3 นิ้วถึง 24 นิ้ว ผมก็มา add นะครับ size range from 3 นิ้วนะครับ ถึง 24 นิ้วนะครับโดยประเภท flange ที่ใช้นะครับเป็น slip on นะครับ class 150 ปอนด์นะครับเจอแล้วเป็น left face ตัวนี้ที่ผมต้องการใช้งานนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับก็ add to spec เมื่อ add to spec เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาจัดการนิดหน่อยนะครับ เลือกทั้งหมดแบบนี้นะครับ ดับเบิลคลิกที่ตัว part use of priority นะครับ แล้วก็มาเช็คดูหน่อยในปัจจุบันนะครับ ตอนนี้เขาเลือกใช้เป็น weld neck อยู่นะครับ ถ้าหากว่าไซส์ไหนที่คุณต้องการจะปรับเปลี่ยนเนี่ย คุณก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็น slip on นะครับ คือให้ priority เป็น slip on ทั้งหมด ในการเลือกใช้ครั้งแรกนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ กด apply นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวนี่ฮะ ก็จะเลือกใช้เป็น slip on ก่อน จากนั้นนะครับก็ save นะครับ แล้วก็เลือกที่ไฟล์แล้วก็ close กลับมาดูที่โปรเจกต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ clean ในส่วนของ piping ออกมานะครับ แล้วก็เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมก็น่าจะสามารถเปลี่ยน flange เป็น slip on ได้แล้วนะครับ โดยการคลิกที่นี่นะครับ แล้วก็เลือก flange เป็น slip on เห็นไหมฮะ มีเพิ่มเข้ามาแล้ว คลิกที่ flange นะครับ เปลี่ยนเป็น slip on นะครับ ทีนี้ผมจะลองใส่ gate valve เข้าไปดู ดูซิเขาจะเลือกเป็นslip on ก่อนไหมนะครับ เลือกใช้เป็น gate valve flange left face นะครับ คลาส150เปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ระยะห่าง short piece 250 ดึงขึ้นมานะครับ ก็ปรากฏว่าเขาจะเลือกเป็น slip on ทันทีครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ